โอดินหรือจักรพรรดิสายฟ้าธาตุลมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้ได้ในหลากหลายคอนเทนต์ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูทั้งการทำทีมใน Siege แล้วก็ใน RTA ที่ลองทำมาด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็วันนี้เราอยู่กับรีวิวของ Odin นะครับผมก็ได้รับการ request มาจากใน fanpage แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับก็เพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนก็สามารถใส่ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมก็จะถ้าเป็นตัวที่ผมมีอยู่แล้ว ผมก็จะสามารถทำรีวิวได้ค่อนข้างจะรวดเร็วหน่อยนะครับเอาละครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูการสับโอดินนะโอดินนะครับก็เป็น monster สาย Attack นะครับตัวหนึ่งอ่ะที่แบบเพื่อนๆถ้าได้มาในโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ที่ได้มาในช่วงกิจกรรมฉลองครบรอบ เก้า ปี ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวเนี่ยฮะโอดินนั้นนะเลเวลสี่สิบนะครับเป็น monster สาย Attack นะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบห้า นะครับก็ถือว่า เอช พี ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ Attack เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็กลางๆนะครับเป็นสาย Attack ที่เรียกได้ว่า Attack อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ดู Defense นั่นสินะครับ Defense นะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่นะครับถือว่าสูงอยู่นะ Speed หนึ่งร้อยสอง Speed ก็ถือว่าโอเคในในระดับหนึ่งถ้าเทียบกับมาตรฐานของตัว ทั่วๆไปนะครับก็สูงขึ้นมานิดนึงนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันบ้างนะครับ skill ของโอดินนะครับผมก็ตัว leader skill ก่อนเลยนะฮะก็เพิ่ม critical rate สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ให้กับ skill content อันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ใน Siege แต่ว่าเอาจริงๆ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวที่เป็น lead หลักของทีมอยู่แล้วนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่มี passive skill ที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับอ่าโดยส่วนมากเนี่ยตัวนี้หากินกับ skill โจมตีพื้นฐานเลยคือ Lightning Strike นะครับอันนี้ก็คืออยากให้อัพ skill ให้เต็มมาไว้เพราะว่าอันนี้เป็นท่าเดียวที่โอดินสามารถออกได้ด้วยนะครับก็โจมตีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการขโมย buff ของศัตรูมาใส่ตัวเองนะอันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับถ้าอัพเต็มก็จะเพิ่ม activation เข้าไปอีกนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือยังไงก็ตามในการตีแต่ละครั้งก็จะขโมย buff ได้เลย การสะสมความรู้เนี่ยนะครับสามารถที่จะใส่ได้เรื่อยๆเลย ถ้าเกิดว่าศัตรูตายใครก็ตามหรือว่าใครก็ตามในเกมเนี่ยตายไปนะครับก็จะได้ความรู้มา สาม เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสะสมได้ถึง ห้า knowledge นะครับถ้าสะสมความรู้ได้ถึง ห้า นะครับผมแล้วนะจะมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถโจมตีได้นะครับผมรุนแรงก็คือทะลุ defense เลยนะครับอ่าแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอ่าก็คือถ้าถ้ามี ห้า ก็คือคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเรามี ห้า knowledge นะครับผมนั่นคือแบบตียังไงก็ตามก็คือทะลุ def damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเหมือนโจ๊กศาสตร์เลยนะก็คือว่ามันแต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะแบบว่าเอ้ยอ่าค่อยๆลดการค่อยๆ ลดความสนใจในการคิด defense ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตาม knowledge ทั้งหมดนะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือก็จะเห็นผลเมื่อมี knowledge อยู่ ห้า แล้วด้วยนะครับอ่าแล้วก็ยังจะได้ elemental Advantage ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือว่าก็จะเหมือนกับของ Ifrit น้ำนั่นแหละนะ ก็คือตีได้เปรียบธาตุเสมอ ก็จะเพิ่มเข้าไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการติดโอกาส crit นะครับ อ่า ก็ทีนี้ถ้าเกิดว่า ตายนะครับ ตายก็จะกลับมาด้วย เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน knowledge ที่มีนะครับ อ่า นั่นหมายถึงว่าถ้ามี ห้า knowledge ก็กลับมา เอช พี เต็ม ถ้าเกิดว่ามี knowledge หนึ่งก็กลับมา เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ซึ่งท่านี้ cooldown แปด turn cooldown อย่างนานเลยผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ควรจะต้องปรับเรื่องเรื่อง cooldown นะ เพราะว่าอันนี้มันตายรอบเดียวแล้วมันก็แทบจะไม่ได้ใช้งานอีกเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ rune อันนี้ใช้ใน Siege นะครับ ใช้ใน Siege เป็นตัวที่เอาไว้ลุกนะอ่า stat ที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำ attack เยอะๆนะครับ ผม crit rate เนี่ยจริงๆ crit rate น่าจะต้องประมาณสัก แปดสิบห้า นะ ก็จะเริ่มเห็นผลนะ เพราะถ้าเราเล่นกับทีมทีมลุกนะที่แบบว่าจะต้องเน้นการโจมตีแล้วก็ มี buff แต่ตอนแรกๆนะครับอ่าแล้วก็ตีทะลุ def เข้าไปแล้วก็สามารถเก็บศัตรูได้ในใน guild war เลยอย่างเงี้ยก็คือว่าอ่าจะเริ่มเริ่มเริ่มต้นมานะครับ ฝั่งเราก็จะได้เปรียบแบบว่าอ่าสอง สามต่อสองเลยประมาณนี้นะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่เอาไว้สำหรับลุกตัว Siege กันเลยนะครับ นี่ก็เป็นทีมที่ใช้กันค่อนข้างจะแพร่หลายนะ ก็อันนี้ก็เป็นทีมที่ทำขึ้นมาเพื่อ Siege Tournament ในครั้งนี้เลยนะครับ ก็เป็นทีมที่เอาไว้เจาะทะลุทะลวงเลยนะ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ก็อ่าเป้าหมายพื้นฐานนะคือเราจะต้องแบบเริ่มมาปุ๊บจะต้องเอาวิวใส่ monster ตัวใดตัวตัวหนึ่งในเซตนี้นะครับ เพื่อที่จะเริ่มมานะครับ แล้วก็มีตัว shield มีมีมี buff ของ shield ใส่หัวของตัวโอดินแต่แรกนะครับ แล้วเราก็มีการเติมเข้าไปอีก สาม buff นะครับเนี่ยก็คือมีการใช้ตัวที่เป็น buff attack เติมเข้าไปเห็นเห็นไหมครับ แล้วตามด้วย Anubis ใช่ไหมแล้ว Anubis เนี่ยก็จะใส่โล่ให้กับตัวที่มีร้อยละของ เอช พี ที่น้อยที่สุดนั่นก็คือโอดินนั่นเองทีนี้โอดินก็พร้อมใช้แล้วนะครับแล้วนี่ก็เตรียมฟ้าผ่าเลยนะฮะเนี่ยฟ้าผ่าไปยังเข้าไปนะครับถ้าโชคร้ายก็ป้าก็ป้าก็อาจจะสวนได้นะ แต่อันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้เป็นรูปแบบรูปแบบหนึ่งนะครับที่แบบว่าเอ้ยใช้งานได้ดีนะใช้งานได้ดีนะครับแล้วคือพอโอดินเก็บศัตรูได้ก็จะได้ความรู้มาอีก สอง ด้วยนะครับเนี่ยมันเป็นตัวที่มันมี skill อยู่ skill เดียวแต่ว่าแบบเอ้ยในระยะยาวๆ คือแบบว่ามันมันสามารถที่จะยืนยาวได้ได้ด้วยตัวมันเอง แล้วก็เปิดมามันสามารถที่ที่จะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเหลือแบบ สองต่อ สาม ได้เลยประมาณนี้นะ นะครับแล้วก็ค่อยๆขโมย buff ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เนี่ยพอความรู้ถึง ห้า ปุ๊บ ก็จะได้ Elemental Advantage แล้วก็ฟ้าผ่าไปยังเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ ก็จะทะลุ def ได้ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับอ่าเนี่ยแล้วเราก็เนี่ยเราก็เอาตัว buff ใส่เข้าไป ตัว buff อาจจะใช้ได้ทั้งแบบลูกบอลไฟก็ได้จินอ่าตัวจินน้ำก็ได้ หรือว่าจะเป็นฟรานหรือตัวอะไรก็ตามที่ได้อ่าสามารถที่จะให้ buff attack กับ buff ใดๆก็ตามนะครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยก็ผ่ามอลลี่โป้งตายไปเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูใน RTA กันบ้างนะครับใน RTA นะสำหรับเจ้าตัวโอดินนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ลองทำขึ้นมาเล่นๆนะด้วยความที่แบบไอ้ทีมผมมันมีคาซันดราด้วยก็เลยแบบไอ้ลองทำให้แบบว่ามันสามารถที่จะเล่นได้นะครับก็อย่างที่อยากจะย้ำเหมือนเดิมตัวนี้เป็นตัวที่ออกทีหลังนะครับเป็นตัวที่ออกทีหลังแล้วก็จะมีตัวก่อนหน้ามันนะครับที่คอย buff เพิ่ม buff attack หรืออะไรให้มันได้นะครับอ่าก็ นี่ครับเดี๋ยวเราลองไปดูที่ rune กับ stat กันนะครับ rune ผมก็เนี่ยเล่นเป็น attack percent อะไรอย่างเงี้ย will นะครับผมแล้วก็มี crit rate นะผมนับ crit rate หนึ่งร้อยไปเลยนะครับเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะผ่ายามใดก็ตามนะไม่ว่าจะผ่าเมื่อความรู้ไม่ถึงห้าก็ตามนะครับก็ยังสามารถที่จะผ่าแล้วติด crit อยู่อะไรอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ accuracy อาจจะไม่เยอะนะก็เน้นทำ damage ไปเลยนะครับอ่าเพราะว่าเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการขโมย buff มากอะไรประมาณนี้เราเราเราเน้นผ่าตายมากกว่าซึ่งการผ่าศัตรูให้ตายเนี่ยผมเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะตัวนี้เอ่ออันนี้คือแบบว่าผมผมพยายามทำหลายๆตัวนะลองเอามาเล่นกับเบลหรือว่าอีกตัวนึงที่แนะนำอาจสนุกหน่อยอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเนี่ยครับคาร์ลอสอะไรอย่างเงี้ยนะคือเก็บศัตรูได้คาร์ลอสก็ได้ turn มาลุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าน่าสนุกดีอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปลองดู replay กันนะครับลองไปดู replay กันนะก็เล่นสนุกสนุกนะครับสำหรับตัวนี้นะอ่าอ่าลองดูนะครับ Go U นะครับ Go U นะ นี่ นี่ครับก็เราก็เน้น buff ก่อนนะทีมเราเราก็ใช้พวกวาไฟพวกอะไรนะแล้วก็เนี่ยฮะเอา Hero Strike ยิงไปหนึ่งปึ้งเสร็จใช่ไหมอ่าอันนี้คือเป้าหมายคือถ้าเราเก็บศัตรูได้ปุ๊บอะเราก็สามารถที่จะทำให้โอดินเนี่ยได้อ่า buff attack ใน turn ต่อไปได้เลยนะครับ เนี่ยปุ๊บ Lightning Strike ไปก่อนนะฮะเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ ด้วยเห็นไหมก็ผ่านเล่นๆไปก็จะได้แบบไอ้ crit ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นะครับ อ่าก็ปึ้ง อันนี้ก็จะปล่อยให้ฝั่งศัตรูได้ลุยไปก่อนนะครับอ่า Seal of Magic นะแล้วก็นี่ครับ Curse อ่าโอเค Curse of Beautiful นะครับเนี่ยพอฝั่งเราตายปุ๊บใช่ไหมเห็นเห็นเห็นไหมฮะโอดินจะกู้เกมกลับมาได้เลยนะเนี่ยแล้วผมก็ buff เปี้ยงเข้าไปทีหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แบบว่าอ่ะโอเคโล่งใจละโอดินน่าจะไม่ตายพาเปี้ยงเข้าไปเลยนะครับเนี่ยก็ผ่าเข้าไปที่อ่าเจ้าตัว อ่าเจ้าตัวดรูอิดธาตุน้ำนะครับอาเบลิโอนะเนี่ยแล้วก็ Hero Strike ปึ้งพอแบบฆ่าศัตรูตายเสร็จใช่ไหมฝั่งเราก็ได้ความรู้อีกนะครับอ่าก็ เนี่ยโอดินก็ผ่าเปี้ยงเข้าไปได้อีกเห็นไหมฮะก็ใกล้ตายนะครับเนี่ยมันแบบว่ามันสามารถที่จะแบบเอ้ยเก็บศัตรูได้เป็นโดโดมิโนอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเกมนี้ก็น่าสนใจนะครับเกมนี้ก็น่าสนใจคืออ่าคือถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยมีตัวชุบเยอะๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็โอดินก็ผมก็จะลองลองลองเล่นแบบเพื่อทะลวงดูว่ามันไหวไหมประมาณนี้นะครับจะได้รู้ว่าเออมันแบบมันมันสามารถที่จะเก็บศัตรูเป็นโดมิโนได้ขนาดนั้นหรือหรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของจังหวะด้วยนะครับเนี่ยผมก็ปึ้งจริงๆตรงเนี้ยเนี่ยครับปุ๊บโอดินได้ได้ความรู้ห้าแล้วจริงๆผมกะว่า ถ้าเกิดคาซันดราเราอะกระโดดไปแทงแล้วฝั่งนู้นตายปุ๊บเนี่ยโอดินจะได้ผ่าต่อเลยนะครับแต่อันนี้ก็คือเนี่ยอันนี้เรามาดูในมุมมองที่ว่าโอดินเนี่ยพอเก็บศัตรูไปแล้วเนี่ยมันสามารถขโมย buff ได้ด้วยนะอันนี้ก็แบบพยายามขโมยปีกมานะครับเพื่อที่มันจะได้แบบ รอดพ้นจากเกม ซี ซี ได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ผ่าปุ๊บได้ความรู้มาเพิ่มใช่ไหมครับเราได้ อี เอ็กซ์ อีกเนี่ยฮะผ่าปึ้งอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับก็เนี่ยฮะมันก็จะได้ความรู้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยถ้าเล่น อี เอ็กซ์ ด้วยนะนะครับฝั่งโน้นก็พยายามแบบกู้เกมกลับมานะครับแต่เกมนี้แพ้นะในในภาพรวมนะแต่มันก็เป็นตัวที่แบบว่ามันสามารถที่จะแบบเนี่ยดึงดันใช้ชีวิตต่อลุยต่อได้ด้วยด้วยด้วยตัวมันเอง ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดูแบบเอ้ยทีมที่ ใช้งานตัวโอดินจริงๆนะครับ เนี่ยของคนนี้ใช้เยอะเลยนะนะครับ อันนี้อันนี้ replay อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับเขาก็มีการแบบหยิบโอดินมามาใช้ในทีมที่แบบว่าไอ้ monster ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่หวือหวาฮือฮามากนะครับ เนี่ยแบบใช้กู้เกมก็ได้นะสำหรับโอโอตัวโอดินนะครับเนี่ยปุ๊บตึ้งตายไปหนึ่งแล้วนะฮะได้ความรู้มาแล้วนะ ตอนแรกก็ยังงงว่ารอดได้ยังไงนะครับเนี่ยโอดินก็ตายไปละเริ่มมาคือตายเลยนะครับแต่แบบพอจังหวะสวนปุ๊บเนี่ยโอ้โหเกมเรียกได้ว่าตื่นเต้นฮือฮามากเลยนะครับ เนี่ยครับปึ้งยิง Battle Angel ก่อนนะฮะ นี่ทอยไนท์นะอันนี้ดูดูเหมือนกับว่าจะกลับมาไม่ได้นะแต่แบบเนี้ยเห็นไหมฮะเล่นกับซิวลม อันนี้แบบว่าผมผมชอบผมชอบของ h o w f i n g มากเลยนะเขาเล่นแบบ ทำให้มุมมองในการอ มองตัวโอดินเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับเนี่ยพร้อมพร้อมผ่าแล้วเห็นไหมฮะลุกขึ้นมาพร้อมกับความรู้แล้วก็ดาบอีกห้าดาบนะเปรี้ยงเข้าไปนะเรียบร้อย โอ้ถือได้ว่าโหดมากๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยกลับเราอันนี้จะกลับมาค่อนข้างยากแล้วนะครับนี่ฮะคลิตลอดด้วยนะนี่ครับผม ก็ชนะไปนะครับเนี่ยก็เป็นไอเดียในการเล่นโอดินเลยนะถือว่ายอดเยี่ยมเจ๋งมากทีเดียวนะครับ อ่าเกมนี้มีการใช้โอดินมืดด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยก็จะเล่นกับพวกบอลไฟพวกอะไรที่แบบว่าอัด buff ได้ได้เยอะๆนะครับก็ ตัวชิซุกะก็เล่นได้นะครับเนี่ย Hero Strike เห็นไหมฮะก็เล่นกับไอ้เจ้าตัวคาซันดราไฟก็ได้แบบที่แบบเก็บเป็นเป้าๆนะครับเนี่ยก็ตายไปปุ๊บเสร็จอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว buff ใหม่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะอ่า buff ใหม่โชว์เข้าไปนะฮะเนี่ยก็เล่นกับบอลไฟดีด้วยนะ buff แบบกระฉูดกระเฉิดเต็มไปหมดนะ Hero Strike ต่อเลยนะฆ่าเสร็จก็ยิงต่อเลยเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะมันเล่นกันเป็นแบบโอ้โหเป็นคู่เป็นขบวนการ เจ๋งมากๆนะครับอ่าก็นี่ครับประมาณนี้นะอ่าสำหรับตัวโอดินลมนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวของโอดินลมนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ได้มานะครับก็สามารถเอาไปพลิกแพลงเล่นได้หลายแบบมากเพราะตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าถ้าเกิดว่ามีมีมี monster สักตัวหนึ่งเนี่ยในเกมเนี่ยตายไปนะครับก็ทำให้ตัวโอดินเนี่ยสามารถสะสมความรู้แล้วกลับมา comeback มาทำ damage ที่รุนแรงได้นะครับก็เอาไปเล่นกับพวกตัวที่ใส่ buff ได้เยอะๆนะครับผมโดยเฉพาะ buff ดาบเนี่ย จำเป็นมากๆนะครับ ในจังหวะการเล่นก็เน้นการขโมยพวก buff ปีกพวกอะไรเอาไว้ถ้าเพื่อที่จะป้องกันโอดินไม่ให้เจอกับลักษณะของเกม ซี ซี นะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของโอดินนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay Powerful Payment นะครับ สามารถสนับสนุนช่อง two noobs ได้ผ่าน Super Thanks มุมขวาล่างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย